โอ้ เดะจำเลย เฮ้ย นี่គេបាញ់តែខ្លួនយ៉ាងនឹងទូតកើតពេទ្យ
แพทย์สนาม
แพทย์สนาม พยาบาลสนาม
មុខហែងพยาบาลមែន
ចា
តែជាទឹកខ្មោចអត់ទូតផង
ពេទ្យអុយមិនក៏បានទៅពេក
เอาละทหารทั้งหลาย
พระเจ้าค่ะ
ณ เบื้องหน้าคือเมืองของพี่เรา ไอ้อีตนใดบังอาจหนีแม้แต่ก้าวเดียว
ก้าวเดียว
ก้าวเดียว
กูจะตัดหัวมันเจ็ดชั่วโคตร เพราะฉะนั้น ไป มุ่งหน้าจับตรีตาทัพ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
พระองค์ท่านฟ้าทมิฬ กระหม่อมฉันขุนอินทร์ถวายบังคมพะยะค่ะ
เฮ้ย มึงเป็นใครวะแม่งควยเอ้ยซ่า
ยิงมือจีจี
พระองค์ท่าน กระหม่อมฉันมีชื่อว่าขุนอินทร์ เป็นทหารของพระองค์ท่านฟ้ารุ่งพะยะค่ะ มีอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะพระองค์ท่าน
อีก็ปั้นตะโย
អញម៉ាត់បាច់ខ្លាឯងទៅឡាគេដាច់ អូ ស្ដាយទៅ
ស្ដាយ ไอ้หนู
พะยะค่ะ
นี่เอ็งเป็นแค่พลทหารกระจอกงอกง่อย หลีกทางกูไปซะ
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านทั้งสองพระองค์ล้วนแต่เป็นพี่เป็นน้องกันนะพะยะค่ะ
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยว
เฮ้ย
กางเกงใน
โอ้ อีกกี่ใบเนี่ยเยอะแยะนะ
ក៏ងើបយ៉ាងណាក៏ដាក់ឯងធំឡើងណា អត់ដាក់ប្រងធំឡើង
អាឯងអុយស្ដាច់ ស្ដាច់
អូ បើស្ដាច់យ៉ាងគេ
អុយជាអញខ្លះក៏ដឹងអញកើតស្ដាច់លេងណា
ណែ เฮ้ย ไม่ห้าม ไม่ห้าม
អញកើតស្ដាច់
โอเค ណែ เอา เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
គេឲ្យមកស៊ូគ្នា មិនមកស៊ូគ្នា
មកស៊ូគ្នាឯង
ស៊ូគ្នាសិន
จงปล่อยให้สู้กันให้เสร็จก่อน
เอาละ มึงมีชื่อว่าอันใดวะ
กระหม่อมฉันมีชื่อว่าขุนอินทร์พะยะค่ะพระองค์
นี่เหรอแม่ทัพกระดูกเหล็กแห่งเมืองของเสด็จพี่เรา
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านทั้งสองพระองค์ล้วนแต่เป็นพี่เป็นน้องกันนะพะยะค่ะ ด้วยเหตุไฉนไงเล่า ถึงได้ยกกองทัพมาตีบ้านเมืองพี่ของตัวเอง
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับมึง หยิบดาบแล้วมาสู้กูซะ
พระองค์ท่าน
จัดการมันซะ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมึง มึงถอยทางไปซะดีกว่า
เห็นทีไม่ได้ เพราะเราผู้นี้ก็มีคำสั่งของพระองค์ท่านให้ออกมาสู้รบกับพวกท่าน
กูก็ได้รับคำสั่งจากกองกษัตริย์ฟ้าทมิฬ ถ้าหากว่ามึงไม่ถอย มึงกับกูได้เห็นดีกันแน่
เป็นพัดลมเจ็บสไลด์แตกสไลด์คนเดียว
นี่มึงมาจากไหน เป็นใครกันหนอ
ไปกับตรองง่ายเท
อยากพิฆาตตัดคอใส่ความ มาเจอกูได้ ไอ้ดาวร้ายตัวดำ อย่ามาขัดลำดาวร้าย
ตัวเราในชื่อขุนอิน ใหญ่มาทวี ใหญ่มาทวีคำจา ไอ้พวกระยำต้องเจอข้า จะวิ่งเข้ามาเร็วไว
ได้มึงมาท้า มาด่าทับถม เดี๋ยวกูจับต้มมึงตุ๋น
ต้มก็ได้นะ
เขาเรียกว่าอะไรวะ ต้ม
จับมึงตุ๋นเหรอ
เดี๋ยวกูจับต้มจับตุ๋น ก็จะได้ไฟ
เอ๊ะ ไอ้นั่นกูอยากมีจับกระชูมือ
โปรดฟังเสียงว่า นี่มึงอย่ามาวุ่น ร้องบอกพระคุณครวญใคร
จะเก่งแค่ไหน เราก็ไม่เคยกลัว ว่าตัวต่อตัวเจอกัน ว่าใครจะดีกว่ากัน ฟังคำเรานั้นเอ่ยไข
วันนี้มาดวล นำมาชวนมึงเดี่ยว คนอื่นไม่เกี่ยว ถอยก่อน มึงจำเอาไว้นะ ถ้ามึงไม่สังวร ประเดี๋ยวกูจะสอนร้อยสาย
ประนม
อะไรวะ
นี่มายกทัพใหญ่ประเดี๋ยวมึงต้องตายกลายเป็นผี
มาสวรรค์เลยนะมึง
จริตโอ้ยังลูกโทษเป็นอย่างนี้ เหมือนถ่านจะหมด
มันร้องแบบ
จะเก่งแค่ไหน แล้วก็ไม่ปราณี
ประเดี๋ยวมึงจะเป็นผี บอกให้
อย่ามัวทำซา ทำดี
นี่มาเจอรุ่นพี่ เดี๋ยวมึงรู้
ไอ้ชาติระยำว่ามึงทำหัวสูง
บัดเดียวไม่มี เงา นักเรียนไกล
อย่ามัวแต่ร้อง ให้เสียเวลา
นั่งมึงวิ่งเข้ามา อากันตัวต่อตัว
ระวังนะพี่ ไม่มีเงาหัว
นี่มึง นี่ใจชั่วใช้ได้
อย่ามัวแต่เห่า อย่ามัวแต่หอนประเดี๋ยวจะสอนให้รู้
มาเจอกูได้นี่ดาวร้ายกังฟู ไม่เยอะ
ខាក់គ្នាឯងអូស្ដាយដៃល្ងងแล้ว
กูนี้ขอสู้พมันไซ โธไอ้คุณอิน มึงอย่าบังอาจเดี๋ยวกูจะพิฆาตตัดคอ อย่ามาร้องรีวรีรอ
เหนื่อยเลย
เดี๋ยวเจอตัดคอครวญใคร
เอาวะคนดูจา นอนหันขาดีๆลิเกเห็น
ทำไม เห็นอะไร
ว่าดังเมนครับ
เอ๊ะ รับตัวเลย รับตัวเลยสรง
โอ้ย
โอ้คนดูจากโนนันขาดีๆระวังลิเกเห็นนะพี่ดู
จะเก่งแค่ไหน แล้วก็อยากจะรู้ แล้วมาเจอ กังฟู วันนี้ ที่คงต้องดับนักกลายเป็นผี ฟังคำเรานี้เกรียงไกร
นี่พี่
เฮ้ยไม่ไปแม่ โอ้ได้บอกแต่เสียดาย
ขนาดนี้ก็ยังเป็นเจ้านะมึง
แกบอกจะดูบ้าน
นี่พี่เกรียงไกรเฮ้ยอย่ามาทำโกโทไอพี่โลเดี๋ยวตาย วันนี้แหละนาชีพมึงวางไว้
ตอนไร
โอ้
อะไร
นี่พี่เกรียงไกร นี่พี่เกรียงไกรอย่ามาทำโก้โทไอพี่โล เดี๋ยวรู้
เฮ้ยพวกมึงทั้งสอง เมื่อไรจะสู้
เดี๋ยวเจอกังฟูขอไฟ
อย่า มัวแต่พากันยืนเก๊ก กูเริ่มหิวเป๊กแล้วหนอ เฮ้ย จะสู้กัน
เชิญเถิดพี่ อย่าได้รีรอ จะฆ่าตัดคอมันไส้ ว่าใครจะเด่น ว่าใครจะดี
ก็เอาเวทีเสี่ยงทาย
เออ กูก็ว่างั้นแหละ
ฆ่ามันเพื่อนข้า
เออ เออ เออ
ไอ้นี่สมฉายากระดูกเหล็ก
พระองค์เหลืออีกคนหนึ่ง
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านระวังเพื่อน
โอ้ จะได้ไปจากกันแล้ว
เอ้า อีพยาบาล สู้กับมัน
โอ้ย ก็ได้ช่วย
สู้สิ สู้ พยาบาลสู้เหมือนกัน
เพื่อประเทศชาติ เอ้า เฮ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ย
โอ้ ไปพระ
เดี๋ยวเราจะพบกับ